ครับบ้านนี้ก็ต้องทำให้เล็กทั้งครอบครัวอยู่แล้วมีความสุข อยู่แล้วรวย สมปรารถนาทุกเรื่องครับ
ขอบคุณมากครับผู้การครับ
ก็ขออวยพรให้ น้องๆและครอบครัว สุขภาพแข็งแรง คุณพระคุ้มครอง มีความสุขมากๆ สมหวังในทุกสิ่งรักนะคะ
ขอให้ ทุกคนมาในงานนี้เสียสละเวลามา แล้วก็ขอให้โชคดีทุกคน เดินทางใกล้ไกลขอให้แคล้วคลาดโชคดี ร่ำรวยเนาะ
สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติที่มาในงานผมวันนี้นะครับที่ให้เกียรติมา เปิด ร้านใหม่ของผมนะครับ ผมไม่มีอะไรจะพูดก็คือ ขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่มาในงาน ทุกคน นะฮะ ทั้งท่านที่ไม่ได้มาในงานวันนี้ด้วยแต่ แสดงความยินดีกับผมมา ก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ ผมขออนุญาตขอบคุณ ในนามของเจ้าของบ้านแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ